สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของ Leicester City หากแฟนบอลนะครับอยากร่วมสนุกรับทันที 100 แล้วก็เสื้อบอลฟรีนะครับสนใจแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิป เริ่มต้นกันที่ตำนานของบราซิลครับฉายาโรนัลโดเชียร์เลสเตอร์จริงหรือไม่โรนัลโดคนแรกโรนัลโดเก่าโรนัลโดชาวบราซิลครับทั้งหมดนี้คือการเรียกขานของโรนัลโดรุยนาซาริโอเลนิมาซึ่งแฟนๆของเลสเตอร์คิดว่าเขาคือแฟนคลับของเลสเตอร์ โรนัลโดคนแรกครับเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้บราซิลนั้นแซงหน้า ทีมของครูเซโรจากอเมริกาใต้ซึ่งพวกเขานั้นเคยลงเล่นมาก่อนตามที่เลสเตอร์เมอร์คิวรีได้กล่าวไว้อย่างไรก็ตามครับครูเซโรนั้นเนี่ยเล่นในชุดสีน้ำเงินเดียวกันกับเลสเตอร์นอกจากนี้แล้วนะครับครูเซโรนั้นยังเป็นที่รู้จักในนามจิ้งจอกนั่นแปลว่าทำให้เกิดความสับสนเมื่อไอคอนในทวิตเตอร์ดังนั้นเนี่ยคาดว่าเขาไม่ได้สื่อถึงเลสเตอร์เนื่องจากมีรายงานว่าข้อตกลงได้ของเขานั้นกับครูเซโรได้สิ้นสุดลงไปแล้วแล้วก็เป็นแฟนของเลสเตอร์นั้นอาจจะเข้าใจผิดคิดว่าเขาสนับสนุนเลสเตอร์ ข่าวต่อมาครับโทนี่คอสตี้ครับผู้ยิงประตูดับปีศาจแดงครั้งแรกใน Premier League ให้กับเลสเตอร์ โทนี่คอสตี้ครับอดีตกองหน้าของจิ้งจอกสยามฟื้นความหลังในเกมที่เจ้าตัวนั้นทำประตูให้กับทีมเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งเป็นชัยชนะเหนือทีมปีศาจแดงครั้งแรกใน Premier League ในเมื่อ 23 ปีก่อนแฟนๆจิ้งจอกสยามรุ่นใหม่นะครับอาจจะไม่คุ้นชินกับชื่อของโทนี่คอตตี้มากนักแต่สำหรับคอบอลรุ่นเก่าๆนะครับยังคงจดจำอดีตดาวยิงทีมชาติอังกฤษรายนี้ได้เป็นอย่างดีโดยคอตตี้โด่งดังจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดและก็เอเวอร์ตันก่อนที่จะย้ายมาเล่นอยู่กับเลสเตอร์ซิตี้ในเดือนสิงหาคมในปี 1997 และตอนนี้นะครับเขาอายุ 32 ปีการย้ายมาอยู่กับเลสเตอร์ซิตี้ทำให้คอตตี้ได้เล่นในฟุตบอลยุโรปเป็นครั้งแรกในชีวิตหลังจากปีก่อนหน้านั้นนะครับเลสเตอร์นั้นไล่แชมป์ลีกคัพมาแต่การย้ายไปที่มาเลเซียนั้นในช่วงหน้านั้นเนี่ยทำให้อดีตดาวยิงขุนค้อนปล่อยเนื้อปล่อยตัวและขาดวินัยในการรักษาความฟิตของตัวเองจนทำให้คอตตี้นั้นถูกส่งไปเล่นให้กับเบอร์มิงแฮมซิตี้แบบยืมตัวอย่างไรก็ตามครับมาร์ตินโอนิลเป็นกุนซือของทีมในขณะนั้นตัดสินใจเรียกคอตตี้กลับมาในช่วงปลายปี 1997 แต่นายใหญ่ชาวแลนเหนือนะครับยังคงไม่ส่งดาวยิงหุ่นมะขามข้อเดียว ลงสนามเลยตอนนั้นเนี่ยผมหงุดหงิดไม่น้อยผมแค่คิดว่าจะเรียกผมกลับมาทำไมให้ผมอยู่กับเบอร์มิงแฮมเพื่อเรียกความมั่นใจสิผมเซ็งมากๆคอตตี้รำลึกถึงความหลังตอนนั้นผมจำได้ว่าทีมชุดใหญ่จะต้องลงเล่นในวันที่ 26 และ 28 มกราคมนี้ส่วนทีมสำรองนะครับมีแมตช์วันที่ 27 กับนอตตี้เคาน์ตี้ผมจะถูกส่งลงเล่นให้กับทีมชุด 2 เหมือนอย่างเคยแต่ผมรู้ว่ามาร์ตินจะมาชมเกมของทีมสำรองเสมอถ้าเขาว่างครับวันนั้นเนี่ยผมขึ้นไปรอรถบัสแล้วนะครับทุกคนก็รอมาร์ตินผู้ชายที่มาสายเสมอเรารอเขาเกือบ 20 นาทีก่อนที่เขาจะขึ้นรถและจู่ๆนะครับมาร์ตินก็เรียกชื่อผมโทนี่ผมคิดในใจว่าผมทำอะไรผิดลงไปนะเขาพาผมเดินลงจากรถบัสไปที่ออฟฟิศก่อนจะพูดกับผมว่าให้ลืมทุกอย่างที่ผ่านมาให้หมดวันนี้นายจะเล่นกับทีมสำรองท่านนายทำได้ดีฉันจะส่งนายเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โอลด์แทรฟฟอร์ดผมจำได้ดีสุดท้ายนะครับทีมสำรองเราชนะ 1-0 และผมก็เป็นคนยิงประตูเดียว และแน่นอนว่าผมได้รับการตอบแทนจากมาร์ตินตามสัญญา ผมได้ลงเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกครั้งหนึ่งและทุกอย่างหลังจากนั้นคือประวัติศาสตร์ และก็ช่วงเวลาที่ดีที่สุดของผมกับสโมสร เกมดังกล่าวนะครับกับเลสเตอร์นั้นบุกไปชนะปีศาจแดง 1-0 จากประตูชัยของคอตตี้ ซึ่งเกมนั้นนะครับนับเป็นครั้งแรกที่จิ้งจอกสยามเก็บ 3 แต้มจากรังของยูไนเต็ดในยุคของ Premier League เลยทีเดียว ผมลงเล่นเจอกับพวกเขาครั้งแรกตอนปี 1983 ซึ่งตอนนั้นนะครับผมอายุแค่ 17 ปีเท่านั้น ใครจะเชื่อว่าผมต้องรอถึง 15 ปี กว่าจะยิงพวกเขาได้เป็นครั้งแรกในโอลด์แทรฟฟอร์ด การบุกไปชนะยอดทีมของพวกเขาในตอนนั้นคือความสำเร็จสุดยิ่งใหญ่และผมจดบันทึกมันไว้ตลอดอย่างแน่นอน ข้อที่ปิดท้ายและความเชื่อหรือไม่ว่า หลังจากที่ชัยชนะเหนือปีศาจแดงในวันนั้น เลสเตอร์ต้องรอถึง 23 ปีกว่าขุนพลจิ้งจอกสยาม จะบุกไปชนะเจ้าที่โอลด์แทรฟฟอร์ดได้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งนั่นก็คือเกมที่ Premier League ฤดูกาลก่อนที่เลสเตอร์นั้นบุกไปชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 2-1 ในวันที่ 11 พฤษภาคม ปี 2021 และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของโทนี่คอตตี้ชายที่ทำให้เป็นแฟนจิ้งจอกสยามได้ยิ้มออกมาเมื่อ 23 ปีที่แล้ว นี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของ Leicester City ครับ อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ